สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะขอแบ่งปัน คำเทศนาที่ผมได้อธิษฐานและเทศนา ในวันที่ ยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นวันคริสต์มาสอีฟนะครับ และเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนำคนรับเชื่อพระเจ้าในวันคริสต์มาสโกเรีย หวังว่าจะเป็นพระพรให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับ
ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สามข้อที่ยี่สิบกล่าวว่า แต่บ้านเมืองของเรานั้นอยู่ที่สวรรค์ เรารอคอยผู้ช่วยให้รอด ซึ่งจะเสด็จมาจากสวรรค์ คือพระเยซูคริสต์ เผยพระวจนะโดยอาจารย์ศึกษาเทพอารี กลับบ้านเรา รักรออยู่
ครับผมก็ในค่ำคืนวันนี้นะครับก็ออกจะเป็นเพลงลูกกรุงหน่อยฮะ กลับบ้านเรารักรออยู่ เมื่อสักครู่นี้นะครับเพลงที่เราร้องไปนะ Gloria in Excelsis Deo จริงๆแล้วเป็นภาษา ลาติน ซึ่งทูตสวรรค์เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วนะครับ พวกเขาเนี่ยมาประกาศข่าวดี และสิ่งที่เป็นเนื้อหาสาระข่าวสารที่ทูตสวรรค์ได้ร้องก็คือ Gloria in Excelsis Deo แปลว่าถวายเกียรติสูงสุดพระขอให้พระเกียรติพระสิริ มีแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อสักครู่นี้นะครับเราได้อ่านพระคัมภีร์ไปในลูกาบทที่สองข้อแปดถึงข้อสิบสองผมจะอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้ามาอยู่ท่ามกลางเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ ในแถบนั้นมีคนเลี้ยงแกะอยู่ในทุ่งนา เฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืน มีทูตองค์หนึ่งของพระเป็นเจ้ามาปรากฏแก่เขาและพระสิริของพระเป็นเจ้าส่องล้อมรอบเขาและเขากลัวนัก ฝ่ายทูตองค์นั้นกล่าวแก่เขาว่าอย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมายังท่านทั้งหลายคือความปรีดียิ่งซึ่งจะมาถึงคนทั้งปวง เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของท่านทั้งหลายคือพระคริสต์เจ้า มาบังเกิดที่เมืองดาวิด นี่จะเป็นหมายสำคัญแก่ท่านทั้งหลายคือท่านจะได้พบพระกุมารนั้นพันผ้าอ้อมนอนอยู่ในรางหญ้า ในทันใดนั้นมีชาวทูตสวรรค์มีชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาอยู่กับทูตองค์นั้นร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่า พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดนี่คือความหมายของ Gloria in Excelsis Deo ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้น ทั้งหลายครับในค่ำคืนวันนี้นะครับสิ่งที่เรา ต้องการมากที่สุดก็คือความโปรดปรานของพระเจ้าในชีวิตของเรา ผมขอต้อนรับในนามของคริสตจักรวัฒนานะครับ ต้อนรับพี่น้องสู่บ้านหลังใหญ่ก็คือครอบครัว ครอบครัวคริสตจักรวัฒนาครับ มีพี่น้องท่านใดมา โบสถ์วัฒนานี่นะครับเป็นครั้งแรกขอดูมือนิดหนึ่งนะครับขอยกมือนิดหนึ่งครับใครที่มาเป็นครั้งแรกมีไหมครับ ขอยกมือนิดหนึ่งครับผมมีหลายท่านอยู่นะครับมีหลายท่านครับขอบคุณพระเจ้านะครับ มี ละมีมีใครไหมครับที่แบบว่าไม่ได้มาโบสถ์ตั้งแต่โควิดนะครับแล้ววันเนี้ยก็กลับมาโบสถ์แล้วนะฮะ <laughs> สมาชิกดั้งเดิมมีไหมครับขอยกมือหน่อยนะครับ มีนะครับอ่าขอบคุณพระเจ้าครับนะฮะ ท่านไม่ได้หายไปไหนนะครับวันนี้กลับบ้านเรานะครับรักรออยู่นะฮะกลับบ้านเรารักรออยู่คริสตจักรวัฒนานะครับเป็นบ้านของพระเจ้าเป็นครอบครัวใหญ่ของพระเจ้าเรายินดีต้อนรับทุกเพศทุกวัย และโบสถ์นะฮะคริสตจักรเนี่ยเป็นบ้านของพระเจ้าในโลกนี้ พี่น้องครับ หลายหลายคนนะครับ มีหลายบ้านนะในโลกนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยมีสามบ้านครับ บ้านแรกก็คือครอบครัว นะครับ สำหรับคนบางคนเนี่ยครอบครัวมีความสุข นะฮะ สำหรับคนบางคนเนี่ยครอบครัวมีความอบอุ่นมากเลย แต่บางคนเนี่ย ครอบครัวก็อาจจะเหลือครึ่งเดียว ในสมัยนี้นะครับมีเด็กที่ก็เรียกว่า single parent เนี่ย เยอะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ สังคมมีที่ยืนให้กับ คุณพ่อหรือคุณแม่ที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ครอบครัวแบบครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยครับ เดี่ยวอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ขาดหายไป นี่คือครอบครัวที่เรามีอยู่ในโลกนี้ แต่ครอบครัวหนึ่งหรือบ้านหลังที่สองเนี่ยนะฮะเป็นบ้านที่เรียกว่าโบสถ์หรือคริสตจักร พี่น้องมาในค่ำคืนวันนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าในครอบครัวใหญ่ของเราเนี่ยนะฮะประกอบไปด้วยผู้คนมากมายวันนี้เท่าที่ผมดูนะครับจากบนธรรมาสน์เนี่ยมองเข้าไปเนี่ยเต็มหมดทุกคนเต็มหมดทุกที่นั่งเลยนะฮะ บางบางบาง ม้าบางตัวนะฮะก็นั่งด้วยห้าคนบางตัวนั่งสี่คน เต็มหมดครับ และนี่คือครอบครัวใหญ่ ที่ หลายๆท่านนะครับก็มาโบสถ์แห่งนี้เป็นเวลายี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีบางท่านหกสิบปีเจ็ดสิบปีก็มี นะครับท่านอาจารย์บัณฑีปีนี้หนึ่งร้อยสองปีนะครับท่านมาโบสถ์แห่งนี้ประมาณสัก เจ็ดแปดสิบ ปีเห็นจะได้ นี่นะครับคือบ้านอีกหลังหนึ่ง นะครับเป็นบ้านที่เรียกว่าคริสตจักร แต่ว่ามีบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ เรียกว่าเป็นบ้านบนสวรรค์ นะครับเป็นบ้านบนสวรรค์ซึ่งเป็นบ้านที่ถาวรนิรันดร์และที่นั่น เป็นที่ประทับของพระเจ้า และพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงรักมนุษย์ทุกคน เมื่อมาถึงวันคริสต์มาสเราทั้งหลายมีความชื่นชมยินดี หลายคนวันนี้นะครับมาแล้วก็รู้สึกโอ้มีความสุขเพราะว่าได้ร้องเพลงนะครับ พี่น้องรู้ไหมครับว่าการร้องเพลงเนี่ยทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเพิ่มขึ้นนะครับทำให้เรามีความชื่นชมยินดีมีความสุขมีสันติสุขที่มาจากพระเจ้า ยิ่งร้องเพลงของพระเจ้าเนี่ยเราจะยิ่งรับพระพรของพระเจ้า ในขณะที่เราร้องเพลงอยู่เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องเข้าใจในความหมายของเพลงในวันคริสต์มาสนี้ น่าเสียดายนะครับ มีคนหลายคนเข้าใจความหมายของวันคริสต์มาสเนี่ยผิดเพี้ยนไป แท้จริงแล้วเนี่ยความหมายความคริสต์มาสคือวันที่เราเนี่ยเฉลิมฉลองการประสูติของพระเยซู และเราก็ รับความรักของพระเจ้าในวันนี้ เราก็เชิญเพื่อน เชิญพี่น้องที่รักคนที่เรารักคนในครอบครัว คนวงในคนใกล้ชิด คนที่เราปรารถนาดีเนี่ยเราเชิญเขามาเพื่อที่จะรับความรักของพระเจ้า และนี่คือจุดประสงค์ ที่เราเฉลิมฉลองวันคริสต์มาส แต่คนข้างนอกเนี่ยเขาไม่ได้รู้ครับว่าความหมายนี้เป็นความหมายที่สำคัญที่สุดในวันคริสต์มาส เพราะว่าคนข้างนอกนั้นเขาจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจการค้า คนข้างนอกนั้นอยากจะได้สตางค์นะครับ มีลูกค้าเยอะๆในวันคริสต์มาส ก็เฉลิมฉลองวันคริสต์มาส ก็เอาต้นคริสต์มาสใหญ่ๆ แต่ไม่ได้รู้จักความหมายที่แท้จริง หลายๆคนเนี่ยมองวันคริสต์มาสว่าเป็นวันที่มีต้องมากินข้าวกันสังสรรค์กัน พบปะกัน หลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจว่าวันคริสต์มาสเป็นวันของซานตาคลอสที่จะต้องมารับของขวัญ แต่แท้จริงแล้วนะครับพี่น้องครับ วันนี้ ความปรารถนาของผมก็คือว่าอยากให้พี่น้องได้มีโอกาสที่จะเข้าใจความหมายของวันคริสต์มาสที่แท้จริง ขอบคุณพระเจ้านะครับ เพราะความหมายที่แท้จริงของพระเจ้าอยู่ในพระคริสตคัมภีร์ อยู่ในพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้า และพระคัมภีร์นี้ไม่ผิดพลาด และพระเจ้าบันทึกเหตุการณ์วันคริสต์มาสครั้งแรก ชัดเจนมากทีเดียว เราจะมาดูกันครับว่า คริสต์มาสนั้นมีความหมายอะไรกับชีวิตของเรา ประการแรกครับ คริสต์มาสนั้นเป็นเวลาแห่งการให้ การให้ พระคัมภีร์ได้บอกว่าพระเจ้าประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เสด็จลงมาในโลกนี้ครับ คำว่าประทานก็คือการให้ พระเจ้าประทานพระบุตรให้กับมนุษย์ ในพระคัมภีร์ได้พูดถึงคนเลี้ยงแกะนะครับ เมื่อเขาได้ยินคำพูดของทูตสวรรค์ เขาได้รับแจ้งว่าพระผู้ช่วยให้รอด ก็คือทารกน้อยที่บังเกิดในรางหญ้าเนี่ยที่ชื่อว่าพระเยซูเนี่ย พระองค์ เสด็จมาในโลกนี้แล้ว บังเกิดเป็นทารกน้อยในรางหญ้า เด็กที่เกิดที่เมืองเบธเลเฮม ซึ่งเป็นเมืองเล็กๆ ไม่ใช่ทารกธรรมดา แต่ จากการประกาศของทูตสวรรค์นั้น รู้ว่านี่คือเป็น King of Kings ก็คือจอมกษัตริย์นั่นเอง ในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อสิบหกนะครับ บอกว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ผมจะเชิญชวน ทุกท่านนะครับจะอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้เพราะว่าพระคัมภีร์ข้อนี้เป็นพระคัมภีร์ที่ คนที่เป็นคริสเตียนเนี่ยจะจำได้ท่องได้แล้วก็ยึด ยึดพระคัมภีร์ข้อนี้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตผมอยากเชิญชวนทุกท่านนะครับอ่านพร้อมกันดีไหมครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ที่บอกชัดเจนนะครับพระเจ้าทรงรักและทรงให้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาอยู่ในโลกนี้ เพื่อใครครับ ก็เพื่อพวกเราทั้งหลายทุกคนจะเชื่อและไว้วางใจพระองค์ ใครก็ตามที่เชื่อไว้วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ พระเจ้าได้ทรงให้พระเยซู ให้พระองค์มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อคุณและผม พระเจ้า ต้องการให้พระเยซูมาเป็นผู้ที่ชดใช้หนี้บาปของเรา เพื่อที่เราจะได้รับการยกโทษยกหนี้ เพื่อเราจะมีโอกาสที่จะรับการช่วยให้รอดจากพระเจ้ามีชีวิตนิรันดร์ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระเจ้าได้ทรงประทานพระบุตรของพระองค์ทรงให้เราและนี่คือคริสต์มาสนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งการให้ ในขณะเดียวกันครับ คริสต์มาสก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะให้เหมือนกัน ให้ อะไรที่ดีที่สุดของเรากับพระเจ้า คำตอบก็คือว่า พระเจ้าต้องการชีวิต และจิตวิญญาณของเรา การตอบสนอง ของพวกเราทั้งหลายทุกคนนะครับ ที่จะตอบสนองต่อพระเจ้า ก็คือการที่เราจะมอบ มอบชีวิตของเรา ให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่ในการดูแลของพระเจ้าอยู่ในการครอบครองอารักขาที่มาจากพระเจ้า ชีวิตของเรานั้นจะอยู่ในพระคุณพระพรและความรอดที่พระเจ้าประทานให้ และนี่คือคริสต์มาสที่เราน่าจะตอบสนองนะครับน่าจะตอบสนองต่อการที่พระเจ้าประทานพระเยซูให้กับเราเราเองนั้นก็ต้องให้ชีวิตของเราให้จิตวิญญาณของเราคืนกับพระองค์และชีวิตของเราจิตวิญญาณของเรานั้นจะมีที่พึ่ง ชีวิตของเรานั้นจะมีหลักประกัน ชีวิตของเรานั้นจะมีความหวัง และนี่คือสิ่งที่เราควรจะทำในวันคริสต์มาสเช่นเดียวกันสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรานะครับไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ความสามารถไม่ใช่ชื่อเสียงไม่ใช่ความสำเร็จแต่สิ่งที่ มีคุณค่าที่สุดในชีวิตของเราก็คือจิตวิญญาณของเรานั่นเองฉะนั้น จิตวิญญาณนั้นเป็นสิ่งเดียวที่มีค่าที่สุดที่ฉัน ผมคุณ สามารถให้กับพระองค์ได้อย่างจริงใจ คำถามก็คือว่า ท่านปรารถนาไหมครับ ท่านเต็มใจไหมครับที่จะมอบชีวิตจิตวิญญาณของเราให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้เคยรู้จักกับพระเจ้านะครับ ผมอยากจะบอกว่าการที่เรามอบชีวิตของเราเนี่ยถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย เป็นอะไรที่ดีที่สุดเป็นสิ่งที่ประเสริฐจริงๆ เพราะว่าชีวิตของเรานั้นจะได้มีหลักประกัน เวลาที่เราอยู่ในโลกนี้เนี่ยเราจะมีหลักประกันในการดำเนินชีวิตเราจะมีทางที่ชัดเจนที่มาจากพระคำของพระเจ้าพระคริสตคัมภีร์เป็นหลักในการดำเนินชีวิตในการตัดสินใจในการทำอะไรต่างๆที่เกิดในชีวิตของเราจะเผชิญกับความท้าทายหลายสิ่งหลายอย่างเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากเผชิญกับสิ่งที่ หลายๆครั้งทีเดียวคนอื่นรับไม่ได้แต่เรารับได้ คนอื่นผ่านไม่ได้แต่เราผ่านได้ และนี่คือการช่วยเหลือของพระเจ้า ทั้งหลายครับ ถ้าเรามอบชีวิตของเราให้กับพระเจ้า ชีวิตของเรา จะมีหลักประกันอย่างแน่นอนพระเจ้าจะดูแลชีวิตของเราจะช่วยเหลือเราจะเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ยิ่งไปกว่านั้นนะครับหลังจากที่เรา จากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยก็จะไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าบนฟ้าสวรรค์และนี่คือพระสัญญาของพระเจ้า ฉะนั้นในค่ำคืนวันนี้การตอบสนองของเรา ก็คือคริสต์มาสนั้นเป็นช่วงเวลาแห่งการให้ เมื่อพระเจ้าได้ทรงประทานพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกนี้เพื่อสิ้นพระชนม์ เพื่อคุณและผม คุณและผมก็คือเราทั้งหลายทุกคนพระเจ้าได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราทั้งหลายทุกคน แต่เราจะตอบสนองอย่างไรต่อพระองค์ครับ หลายท่านที่เป็นคริสเตียนแล้วนะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนว่าเราควรจะต้องมอบถวายชีวิตของเราให้กับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง ให้เราถวายชีวิตกับพระองค์เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิตอยู่ สำหรับพี่น้องที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าผมอยากจะเชิญชวนว่าให้เราถวายชีวิตของเราจิตวิญญาณของเราให้กับพระเจ้าต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตรับเชื่อในพระองค์มีชีวิตที่ปรารถนาอยากจะพึ่งพาพระองค์แล้วชีวิตของเราจะเข้าสู่โหมดแห่งความหวังโหมดแห่งความรอดโหมดแห่งความเชื่อมั่น เรามีความมั่นใจในการดำเนินชีวิตของเราตลอดไป
พี่น้องครับคริสต์มาสเป็นเวลาแห่งการให้ วันนี้เป็นวันหลังคริสต์มาสหนึ่งวัน พี่น้องได้ให้ สิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิตของเราให้กับคนอื่นๆแล้วหรือยัง และสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเรานั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์ครับ เราได้เป็นพยานเราได้ประกาศความรอดของพระองค์หรือไม่ โปรดอย่าลืมว่าการประกาศความรอด ก็คือการที่เรานมัสการพระเจ้าอย่างแท้จริงครับเป็นการแสดงออกถึงจิตใจแห่งการนมัสการพระเจ้าครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ ในวันนี้ที่พระคำของพระองค์ได้ถูกถ่ายทอดออกไป และขอพระองค์ได้ทรงโปรดนำพาพี่น้องของข้าพระองค์ทุกทุกคน ให้ได้ถวายชีวิตกับพระองค์อีกครั้งหนึ่ง หลายๆท่านที่มีชีวิตที่ไม่ได้ อยู่ในพระประสงค์ของพระเจ้าเหินห่างจากพระองค์ก็ขอพระองค์ได้ทรงโปรดยกโทษให้อภัยและให้ข้าพระองค์หลายได้กลับมาสู่ความสัมพันธ์กับพระองค์ที่ดีอีกครั้งหนึ่งความเป็นความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดที่ข้าพระองค์หลายปรารถนา ได้อยู่ใกล้พระองค์ ได้ฟังพระสุรเสียงของพระองค์และทูลขอการทรงนำในชีวิตของข้าพระองค์หลายต่อไป ข้าพระองค์หลายพร้อมใจกันอธิษฐานมอบซึ่งกันและกันไว้ให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ขอพระเจ้าอำนวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ